ใน วาลานิติปีใหม่มาบอดแล้วสิไหวแก้วละดอกทรงพล นะอย่าได้มีสิ่งอ่อนอยู่ในกายนะอย่าได้มีหมู่มานดอกมาพานในมองเศร้า นะโอ้ยจังหวังคำแก้วให้ไหลมาปาน้ำแก้ว ให้ออกแสงโอบไม้กันคือแก้วหน่วยมานี้ นะนะโอ้ยจังว่าอายุนั้นในร้อยหมื่นปีลายนะวันนาสีใสงามกระดังพระจันทร์ละเพ่งจ้าสูงสกายาปม มาโดในวัดใสเสือนปาราเยียงหล่นเลือนดังเดบาใหญ่สร้างอันสารกาเก่งสนาม นะขันจะนั่งอยู่บ้านให้มีแต่ความสุขนะอย่าได้มีความทุกข์กะตัวใหญ่ยังน้อย นะละปีหาเก่าเข้ามาแล้ว แนวใดดี ไอ้ลังเก่าเงินเกี่ยวให้ลังไม้ ยศเสือเสียงกายังกองฝ่ายหรือสาดอกปากกูด นั่นขอให้สมคือพรที่ลานจาดอกไปแล้ว นะ ขอให้คือพรแก้วที่ลานจาดอกมอทรง ละปีใหม่มาฮอดแล้ว อย่ามองเศร้า เก่ามาโน อย่ามองเศร้า เก่ามาโน